แดงเผด็จการ แดงเผด็จการหรือว่าทบนะ แดงเผด็จการนะตัวนี้แดงเผด็จการ จากชะว่างนครศรีธรรมราชนะ แดงเผด็จการนะเห็นในจอในกล้องนี่เห็นในจอในกล้องนี่ คือแดงเผด็จการ เอาในหัว จากชะว่างนครศรีธรรมราชนะตัวนี้นะสมาชิกนะ
อย่าทุ่มไหมพี่น้อง แกเราทิ้ง
วัวชนนะสมาชิกนะที่ผมเห็นนะ มีนุ่งตัวเดียวในสมาชิกก้าวมาวัวก้าวมาสักตัวคน แต่เขาเล่นกันเลย ก้าวมาตัวเดียวเลย เขาเล่นกันเลย
นี่คือแดงเผด็จการเรียกตัวบอลนะ
เขาเล่นกันเลยก้าวมาตัวเดียวจัดกันเลย เหยียบเล่นกันเลย
ติดติงอยู่หัวลงคอก็ยิงกับนั้น
ตัวเดียวเดี๋ยวมาใจคนเดียวกันแล้วนะ
เกือบทุกคน
ทุกคนเลยเกือบทุกคนเลยนะ นู่นเล่นกันแล้ว เล่นกันแล้ว เนี่ยบอกผมเล่นผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงเจ้าเจ้า ว่าเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เขาเล่นแล้วนะ ผู้ชนเข้ามาแล้ว
เอฟซีครับเอฟซีนาปานนะเอฟซีนาปาน
ตัวข่าวลงนี่คือ ลันดาตัวลันดานะ ลันดาสมิงเก้าหรือว่าเมสซี่นะลันดาสมิงเก้าหรือว่าเมสซี่กองลานเทปามบานช่างเข้าวีเซตจังหวัดตรัง
โอ้ยแดงต่อห้าเลยพี่นะแดง
แดงต่อห้าแดงต่อห้าแดงต่อ เขาเล่นกันแล้วสมาชิกคือผมพาไปเล่นนะเขาเล่นกันแล้วเขาเล่นกันแล้วเขาเล่นกันแล้ว ห้าโตนะโต 5 ต่อเลย 29 ลง
นะต่อลงกาลงนะแดง
ตัวนี้
กาลงนะ
ตัวน้ำมันเป็นลานเตะปามบานจ้างนะ ลานเตะปามบานจ้างเป็นน้ำมันนะลันดาสมิงเก้านะตัวนี้นะ ลันดาส
แดงต่อห้าต้องกาลงนะ
ฮะ ลันดา ไม่ไล่ ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
แดงต่อห้าต้องกาลง
แดงต่อส่งขาวลงแดงต่อส่งขาวลงแดงต่อส่งขาวลง แดงต่อส่งขาวลง แดง ร่างกายเหรอผมแล้วตัวลันดาเย้ยจะคิดไม่ไม่รู้ เดี๋ยวตาเอามาเย้ย ตัวลันดาเล่จับจับเน้นๆว่านะตัวแดงเล่ยาวนะตัวลันดาเล่จับจับว่าตัวแดงเล่ยาวนะตัวแดงเล่ช่วงชนดีนะสมาชิกนะ ตัวแดงเล่ช่วงชนดีนะ กูนี่อะไรเสียสมาชิกเออ ลันดาอยู่ดีนะ ผมว่าวัวถ้าว่ามันเป็นยอดวัวกันทั้งสองตัวราคาตรงนี้ไปมือมาก
ราคา2 9ต่อที่รองเนี่ย
29ต่อ4 รอง29ต่อ4 รอง29ต่อ4 รองนะ29ต่อ4 รองเดี๋ยวเอาหมาโนคนสมาชิกก็หมดทำการแสดงให้ดี เอาฟ้าเข้ามาเข้าลง กำนันเตงจนลานไม่แพ้เคยเลย ตัวแดงนี่เป็นก้องกำนันเตงนะตัวแดงนี่คือตัวโบนะตัวแดงนี่คือตัวโบนะจาก ชาวว่างนะคอนซี่นะ ตัวแดงนี่คือตัวโบจากชาวว่างนะคอนซี่ธรรมราชนะ ไปแล่หนังสือกันน้อยๆสมาชิกไปคนที่ยังไม่รู้ก็มีอยู่เลย
ราคา2 9
29นะตัวโบนี่ชนมาประมาณ3 หนสมาชิก ล่าสุดนะกระบี่ก่อนจากกันนานหน่อยเก้าชนประเภทคุยมือ ชนคุยมืออย่างแรงป่าวัวป่าตัวนี้ ตัวแดงนะ ชนคุยมือป่าวัวป่าตัวนี้จังว่าเข้าทำนักแน่น ส่วนตัวลันดา ตัวลันดานี่ชนชนะมาสองคนนะชนประเภทขึ้นประเภทอ้อยประเภททุบก้มตีไปบนนะส่งเข้าบันนี้ประเภทข้าวข้างเลยค่ะอ้อยกลองล่างเข้าเลยค่ะก้มคอนะตัวลันดานี่นะ ลันดานี่ล่าสุดนาบ่อโลมานะนาบ่อโลมานะนาทีนี้นะไปนาบ่อโลนะ แดงอย่างโตนะซี่ร่องแดงอย่างโตซี่ร่องต้องข้าวโตซี่ร่องนะต้องข้าวโตซี่ร่องราคาอยู่ตัวแดงนะ
แดงต่อต้องกาที่รองแดงต้องกาที่รองนะ
ซี่เหรอ อ๋อบ้านหน้าใส่ข้าวเจ้าทงกระบี่นะตัวบอนี่ล่าสุดนากระบี่นะครับผมอยู่กันนะวันนั้นวันเจ้าทงครับผมอยู่วันใส่ข้าวครับผมอยู่ ปูเร็ว ลองได้สมาชิกวัวถ้าเป็นยอดวัวทั้งช่วงตัวราคาต้องมีขึ้น ตัวนี้มันไม่ใจโป้งสมาชิกมันชนกันเดียวหนึ่งตัวแดงตัวน้ำมันนี่สมาชิกผมเลยว่าอยู่ร่างกายอยู่แน่นๆจับๆนะ อยู่แน่นๆอยู่จับๆ <laughs> กี่ตัวทุ่ม จำได้แล้วได้มาตั้งคู่นึง ตัวแดงนี่เจ้าเดิมเจ้าประจำเป็ดลานกับช่วงกลางเป็ดลานนะ
จังหู
สมาชิกแก๊งอเวนเจอร์เป็นคนว่างนะนายเยื่อนะ สมาชิกแก๊งอเวนเจอร์เองจักรวาลมาเวลเป็นคนว่างนะตัวแดงนะ
สามแต่ที่ต้องการตัวที่ตรงนี้ต้องการพี่
ส่งกาวลงส่งกาวลง
ต้องการลงนะต้องการลง
ครับ ลันดาผมว่าเติมสักนิดนะ ลันดาผมเลยว่าใหญ่สักนิดแต่ว่าตัวแดงนู่ยาวสมาชิกช่วงจนดี ครับ ครับ ครับ
จังหูเลยเลยต้องเดือดไป
ตัวนาของโดน
นาของโดน
มัน ก็กำนันเตงมัน หัวเรียนผมเคยเห็นจากช่วงตัวแล้วสมาชิกแต่ว่าผมไปจำตัวแดงได้มากว่าเพราะว่าก็กำนันเตงผมจำได้ นา ไม่รู้แต่นาบอโล ฮ่าโตโซคาลง ไม่ใช่นาว่างนะว่าง นาบาไส้เหรอ ยังเล่นกันไปสักเดี๋ยวตาวัวยังไม่ได้ปล่อย กติกาวัวชนเราจะมาจิเกอร์วัวปลอมกรรมการปลอม ทุกอย่างปลอมกลองปลอมเลยก็ยังปล่อยไม่ได้ถ้าบนล็อกดูยังไม่เซ็ต ต้องให้บนล็อกดูเซ็ต แล้วครับปล่อยได้ ส่งข่าวลง ส่งข่าวนะ ส่งข่าวนะส่งข่าว ไม่มีคนต่อแล้วเลยว่าส่งข่าวตะดองห้าตา
รองกันเม็ดก้นแล้ว นั่นแต่เดี๋ยวพอรอห้าครับปั๊บ ก็กระจงก็ ไม่เล่น ไม่ตั้งเล่นยิงกันแล้วตั้งเล่นยิงนะเราลง
ต่อวัวต่อเข้าได้เสียนะนาฬิกาเดิน แดงตัวบอแดงตัวบอ ตัวลันดานู่นเป็นบานจ้างนะลานเตะผาบานจ้างกับสุดจังงูนี่มังเนียน5 ต่อ 5 ต่อ รอยอ่ะ แดงอยู่แค่แดงกันแล้วก็จอยกลองครับ แดงเข้ายาว สมาชิก ลันดาสูงว่าตะกี้ ซ่องข้าวโตสีรอง ผมในลันดาอยู่จับว่านะวัวชนนั้น ซ่องข้าวโตสีรองนะ ตัวบออยู่ขวานะลันดาอยู่ตัวบออยู่ซ้ายลันดาอยู่ขวานะ ราคาอยู่ตัวแดงนะอยู่ตัวแดงนะซ่องข้าวโตนะ
ดำแดงน้ำแดงมาละดำแดงน้ำแดง
แดงโตซ่องข้าวสีรอง ซ่องข้าวนะซ่องข้าวนะ เฮ้ยขึ้นไปเอาเมงแล้วขึ้นไปเมงแล้ว ชูก้อแล้วตื้อเข้าวัวสูงแล้ว
ตายเลยตายเลยตายตายอีดิบเรายุ่งเก้
ซ่องข้าวลงซ่องข้าวลง 5 ต่อซ่องข้าวลง5 ต่อซ่องข้าวลงนะ
แต่หน้าบอกว่าหน้าเก้าเก้าคนเด็ก
แดงอยู่ใต้มือนะ
ว่าแดงอยู่ใต้ว่าแดงแดงไปในการตัว
ทีนี้ซี่หลักดามา5 ต่อซ่องข้าวลง ไอ้แดงกับปลามีเวียนก้าวข้างจังสมาชิก ไอ้แดงปลามีเวียนก้าวข้างจังวัวชน ซ่องข้าวต่อ ซ่องข้าวนะซ่องข้าว ซ่องข้าวต่อสี่ลง แดงต่อซ่องข้าวสี่ลงนะ เมื่อกี้ที่เราเรียกป้องหน้าปานชุนนี่แหละ แดงต่อซ่องเอาในหัว แดงต่อซ่องข้าวแดงต่อซ่องข้าว หมายคิดอยู่ว่าชุนพน ถ้าว่ามันเป็นยอดวัวทั้งสองตัวราคาต้องมีไปมีมา วัวชน ซ่องข้าวลง ไอ้แดงโคตรแทง ไอ้แดงก้ม ไอ้ดำกระโอดแทงไอ้แดงกระจายยศ 5 ต่อซ่องข้าวลง ราคาเขาค้างไว้ตรงนี้นะ ราคาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เจ็ดล่างตั้งแต่ปล่อยเลยสมาชิก ลมเจ้าหน้าเต้ย วัวชนช่วงแรกตัวน้ำมันตื้อเขาดีว่านะสมาชิกนะช่วงแรกตัวน้ำมันคุมเขาดีว่า5 ต่อ 2 9 ลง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  ตัวน้ำมันคุมหัวคุมเขาแล้วกันแค่นะ แล้วก็2 9 5 ลงเลย5 ลง5 ลง5 ลง 5 ลง5 ลง5 ลงน้ำมันแตง รอยอานะน้ำมันอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะแดงนี่เป็นตัวบอนะ ตัวน้ำมันคือเมสซี่นะ ลันดาซามิงเก้า ไอแดงโง่นแทงแผลไม่มีนะสมาชิกแผลไม่มีแทงกันไม่ทุกเข้ามันกวางกันเกินถึงกับติดป่องเข้าเม็ด5 ลง5 ลง5 ลง ตัวน้ำมันใหญ่นะวัวชนตัวน้ำมันใหญ่นะ5 ลงนะลง ลอยอานะลอยอา5 ลงนะลง ดูลึกๆนะ5 ลง5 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 ครึ่งต่อ5 ลง ตัวน้ำมันกับปลำมีตื้อเก้าปลำมีตุบ ปลำมีเวียนก้าวข้างเหมือนกันนะผมเลยนะวัวชนนะ ตัวแดงมีปลายเข้า <coughs> วนแทงไปเรื่อยๆนะ ไอแดงก้าวข้างเอ้ย ต่อนะต่อต้องก้าวต่อต้องก้าวต่อ แดงต่อต้องก้าว หัวชิงกุมเข้ากันเสียมากสมาชิก ชิงยีปับหัวกันพี่ น้ำมันก็ยังโหนแท่งเรื่อยๆนะ ซ่องกาวลง ซ่องกาวนะซ่องกาว
5 ต่อ 9 ลง5 ต่อ 9 ลง 9 ลง5 ต่อ 9 ลง
ตัว ไอ้แดงโหดแทง เวียนมีก้าวข้างจังตัวแดง
แดงก็ไม่จน ตามเป้าเลย
เอาแดงก้าวข้างแดงก้าวข้างแดงขึ้นไป ไอ้ดำการรูดดีเอ้ยดำคนแทงมาช่วยดำแทงมาช่วย ดำแทงมาช่วย ต่อนะต่อ รอยนะ ต่อลงข้าวลง ไอ้แดงก้าวข้างไอ้แดงลงเข้าก้าวข้าง ไอ้แดงก้าวข้างไอ้น้ำมันจูวัวทุกที ไอ้แดงขึ้นไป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  แดงขึ้นไป ไอ้ดำนี่เป็นจังประตูก้าวข้างเป็นจัง
เป็นไรมันกันไม่อยู่แล้วครับพี่
เป็นจังจูวัวทุกเลยไอ้แดงพลักไอ้แดงพลักไอ้แดงพลัก ไอ้แดงพลัก สี่ต่อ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  สี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อพลัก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 ถึงรัวไหมถึงรัวไหม ไอ้แดงพลัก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 ถึงรัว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  ยังไม่ไปยังไม่ไป ไอ้แดงเกี่ยวมาตัวแดงเกี่ยวมาแดงเกี่ยวมาตัวจะโตตัวจะโตไอ้แดงพลัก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 ถึงรัวแว่รัวแว่รัวแว่รัว ไอ้ดำเวียนกลับ ไอ้ดำเวียนกลับไม่ได้ไอ้แดงเข้าข้างเราไอ้แดงเข้าข้างเรา สามต่อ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  สามต่อ แดงต่อสามแดงต่อสามแดงต่อสาม สามต่อสามต่อ เอาหัวสองไอ้ดำบนแทง สามลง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  ต้องจัดต่อสามลง โอ้ยได้ก้าวข้างเรา ได้ก้าวข้างเรา ไอ้ได้ก้าวข้างเราไอ้ได้ก้าวข้างไอ้ได้พลักไอ้ได้พลัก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  ไม่บอลนะไม่บอล ไอ้ได้ก้าวข้างพลักอยู่นะเอ้ยไอ้ดำวัดครับอ่ะไอ้ดำก้าวข้างบ้างไอ้ดำจูน เอาหัวตรง เอาไอ้ได้ก้าวข้างเราตัวแดงก้าวข้างได้ไอ้เลยนะวัวชนตัวแดงก้าวข้างได้ไอ้
เดี๋ยวก้าวข้างดียังไงแดงนี่
โอ้ยแดงโคตรไปบน ที่กลางโครงตัวแดงมีแผลมีรูนะที่กลางโครงตัวแดงมีแผลมีรูนะ กลางโครงตัวดำ กลางโครงตัวดำมีแผลมีรูนะ3 ต่อ 2 5 รอง แดงต่อ3 2 5 รอง ดำอย่างโหดแทง3 ต่อ 2 5 รอง3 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 รอง กี่นาทีแล้วทุย2 7 2 7 รอง ทุยกี่นาทีแล้ว2 7 รอง10 นาทีกับ10 นาที10 นาทีนะ10 นาที4 ต่อ 2 7 รอง4 ต่อ 2 7 รองแดง7ไหม แดงต่อ4 2 7 รอง ไอแดงโอ้แดง ตัวดำนี่เหนียวนะสมาชิกตัวดำมันนี่ผมเลยว่าตู้ก้าวข้างกว่านั้นช่องดำที่ช่องดำชุดนั้นเหล็กเดียว น่ากลัวนะมันขาบ
ตัวดำจากกันกลางจังว่าเป็นได้นะหลุนมาเลย
ไม่ตกใจกันนะวัวชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงโอ้แทงไอ้ดำก็แทง สี่รอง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 ผมเลยว่าหน้าโรงเลยสมาชิกวัวชน เฮ้ยอ่ะ ไอ้ยาไอ้ป้าจุดนี้ไปก่อนไอ้ป้าจุดนี้ไปก่อน ป้าจุดนี้ไปได้ สี่รอง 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 มันป่าวัวป่าตัวเป็นจังไงไอ้ดำนี่ ห้ารอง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  ห้ารอง มัน เล่ไม่อันตราย5 1 2 5 รอง แดงต่อ1 5 รอง เฮ้ยไอ้ดำอยากเต็ม ไอ้ดำอยากเต็ม เฮ้ยดำก้าวกลางไอ้ดำมันก้าวกลางไอ้ดำมันพลัก ราคา5 รอง5 ร เฮ้ยได้แดงแตกติดไอ้แดงแตกติดไอ้ดำกลางกลางไอ้แดงกวานไอ้แดงกวานได้ ไอ้แดงกวานได้ ไอ้แดงปลัก ไอ้แดงกลางกลาง5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ แดงต่อ ไอ้แดงกลองแล้วก็ไอ้ดำอยู่นะกลางกลางอยู่นะ ไอ้แดงเก็บไป5 ต่อ สองขาวต่อสองขาวต่อสี่ลง แดงต่อสองขาว
กับปันจัดนี่มาเดี๋ยวละค่ะขึ้นเนี่ย
แดงต่อสองขาว สองขาวนะสองขาว ไอ้แดงพลักพลักพลัก สองขาวต่อสี่ลง สองขาวนะสองขาว
จำกันนอนได้แต่ว่า มันตั้งให้ป้ากันเลย
แดงต่อสองขาว12 นาทีครับแดงต่อสองขาวแดงต่อสองขาวเฮ้ย ไอ้แดงก้าวข้าง14 นาทีนะครับ14 นาที เป็นทางบ่าวว่าชูว่าทุ่งตัดที่บ่าวทุกก้าวข้าง ลงจ้ะ แดงต่อที่ต้องจะลง แดงต่อนะแดงต่อ สี่รองสี่รอง สองขาวต่อสี่รอง สองขาวต่อสี่รอง เอาไอ้แดงก้าวข้างแล้วไอ้แดงก้าวข้างแล้วไอ้แดงก้าวข้างแล้ว ไอ้แดงก้าวข้างแล้ว ไอ้แดงห่างอีพลักห่างอีพลัก
แดงนี่ว่าที่มันเดินมากัน แต่มันอย่าเดินมาน่วงกลางมันน่วงดีว่าแต่ว่ากลางถึงอย่าเดิน
ปิดไม่ที่กับใครเปิ้ลไม่ปิดไม่ที่ สองขาวต่อที่รอง สองขาวต่อที่รอง นู่เล็กนู่เล็กปิดไม่ที่ครับนู่เล็ก นู่เล็กปิดไม่ที่ ไม่เป็นไรกาไม่เป็นไรกากับสาวๆได้เสมอกาไม่เป็นไรกา
เอ้ย
เราบอกเอา
บอกได้ลุ่ม
ซอกเก้านะซอกเก้า
กูลบตัวเดียว
ปิดเกี้ยตัวเองกันมือปาก
ไอ้คนชายชายถ้าเปิดไม้นี่ผมดีดอกนะ
กูลบตัวเดียว
ไอ้คนชายชายถ้าเปิดไม้นี่ผมดีดอกหมดเลยนะ ไอ้เด็กพลักไอ้เด็กก้าวกลาง ไอ้เด็กก้าวกลาง ไอ้เด็กพลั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 กเอ้ยชุดเลยชุดเลยตัวน้ำมันชุดนะตัวน้ำมันชุดนะไอ้เด็กก้าวกลางไอ้เด็กก้าวกลาง สามต่อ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 นักนะเทียนนักนะสามต่อสามต่อสามต่อ สามต่อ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  นักมันป่าอยู่เลยข้างไอ้แดงนี่ สองห้าต่อสองห้าต่อสองห้าต่อ
แดงต่อสองห้าสองรองนะ
สองห้านะ สองห้าต่อสอง สมาชิกวัวแบบนี้นะไอ้เมสซี่นี่ใต้หนายืนหนาอย่างเดียว เนี่ยไว้ปึ๊ด เราตัวแดงเป็นตัวเดินเป็นตัวข้าวทำเป็นตัวข้าวว่าใจแรงมาก ครับ ไอ้ต้องต่อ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  ไปรอยต่อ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  ไปรอยต่อไปรอยต่อ ได้อาการก่อน ผมไม่แหลงกันแต่ว่า อยากเกี้ยไอ้ดำอยากเกี้ย ไอ้แดงอยากเกี้ย ปันรอยต่อ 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 ปันรอยต่อไปเลยไปเลยไปเลยไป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  ไปไป แดงได้ใบเดียว แดงได้
เก็ตแร่ติดตัวโน่นตีเลยจะมาเก็ตตีอันเลยมันนอนเลย
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยตัวดำมันไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ตัวนี้กัน
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือ แดงรอชูมือแดงรอชูมือ ต้องเหนียวไอ้ปึ๊ดปึ๊ดต่อยนายแดงนี่ได้ ไอ้วายลำดานี่กันเหนียวจังแล้วกูตึง ไม่สู้ ลองนึกแล่ว่าวัวชนนะสมาชิกนะสู้ท่านไม่ยอมวิ่งข้างไอ้ตัวน้ำมันนี่ หัวใจมันสุดยอด ยอมเดินออกไม่ยอมวิ่งข้าง เขายอมเขายอมเขายอมแดงชนะแดงชนะแดงชนะ21 นาทีนะครับนะแดงชนะ22 นาทีนะครับ22 นาทีนะ แดงเผด็จการนะครับไปต่อบอลนะครับนะกองจะว่างนะคนที่ธรรมราชเป็นฝ่ายชนะนะครับนะ
เวลาไป20 นาที
22 นาทีนะครับนะ22 นาที
หนักก่อนได้หนักก่อน